ไม่คิดจะบอกลากันหน่อยเหรอ
สำหรับเราอ่ะ มันไม่ต้องมีคำอำลาหรอกเพื่อน จะบ้าเหรอ บ้าหนังไปปะเนี่ยจะแข่งไหมรถอ่ะ
แข่งสิครับพี่โหมาจอดรอขนาดนี้จะแข่งใช่ไหม
เออ มาล่ะ
จะแข่งรถใช่ไหม
มาล่ะ
ถ้าแพ้เอาอะไร
ปิดเพจ
หมอแล็บแพนด้าปิดเพจนะ
เออเบ๊นอาปาเช่ต้องปิดเพจด้วยนะ
เบนอาปาเช่ปิดเพจ ปิดเลย
เอา
โอเคหนึ่ง
สอง
สอง
โหล เบ๊นอยู่ไหนวะ ฮะ พี ที ที Station โอเคโอเคเดี๋ยวตามไปเว้ย โอ้โห โอ้โหพี่โหทำไมรถพี่มันถึงแรงได้ขนาดนี้ครับพี่
ที่เมื่อกี้แรงแบบนี้เพราะว่าใช้ Extra Force แก๊สโซฮอล์ อี ยี่สิบ ให้ค่าออกเทนสูง
เฮ้ย
เครื่องยนต์เดินเรียบ
เฮ้ย
ทำงานเต็มสมรรถนะ
โอ้ย
ที่สำคัญนะฮะเขามีสารเติมแต่งพิเศษ Extra Force ช่วยเพิ่มอะไรรู้ไหม
โอ้ ทำอะไรครับ
อัตราการเร่ง
โอ้โห
อย่าง
โอ้โหขนาดนี้เลยเหรอพี่
ที่สำคัญมันช่วยชาล้างสิ่งสกปรกที่อุดตันในหัวฉีดน้ำมันเครื่องยนต์ จี ดี ไอ ด้วยนะครับ
โอ้โหสุดยอ่
นี
ด
ตอนนี้นะเว้ยยอดขายเขาอยู่อันดับหนึ่งมานานหลายปี
แล้วอันดับสองอ่ะพี่
จะไปรู้เหรอได้ก็โอ้ ไปเดี๋ยวเรียงน้ำมันเอาไหม
ครับ ครับครับพี่
ไปเติมเดี๋ยวจัดให้เต็มถัง น้องครับ Extra Force แก๊สโซฮอล์ อี ยี่สิบ ให้เพื่อนพี่เต็มถังเลยฮะ อ่า
อ่า เป็นไรวะ
เต็มมันเหยียบขา
โอ้โห หุบเยอะนะพี่เนี่ย
นี่อย่าลืมปิดเพจนะทีเนี้ย
เฮ้ยจะบ้าเหรอใครจะไปปิดเพจเอาใหม่ไหมล่ะลองกันอีกรอบไหมล่ะ
หาแข่งใหม่เหรอ
เนี่ยเติมของดีแล้ว
ไปนะสนามหน้าปั๊มปั๊มน้ำมันเลย
สนามนี้ไม่ได้เราต้องไปสนามแข่งต้องเป็นตัวอย่างที่ดีกับเยาวชน
อ่า ใช่ไหม
ใช่ครับ <laughs> น้ำมันดีน้องนิสัยยังดีด้วย
Extra Force แก๊สโซฮอล์ อี ยี่สิบ จาก พี ที ที Station